ที่สามและหลักที่สี่
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ
สองตัวครั้งที่หนึ่ง
ช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ เพจเงินเทวดาพารวยครับในช่อง YouTube
จะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
เฮามาลุ้นสดๆนำกันครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับว่า งวดนี้ ญาธาตุนางพญา กับ องค์ปู่นิลการ สิให้โชคให้หมานเฮาบอ ไปลุ้นๆนำกันครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับลุ้นๆนำกันครับ เพราะว่า หวยออมสินออกแล้วห้าสี่หนึ่ง เกือบไป เอฟ ซี ทั้งช่องครับถ้าเป็นสี่หนึ่งห้าแอดมินสิถืออยู่ครับ
รางวัลเลขที่ออก
สื่อสี่หนึ่งหนึ่งสี่เลยครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ เฮามาลุ้นๆนำกัน เอฟ ซี ทั้งช่องครับ
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
สาธุเด้อองค์ปู่องค์ย่า ปู่อยากสร้าง
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใด ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
ปู่อยากสร้างองค์ท้าวเวส
ครั้งสุดท้ายค่ะ
ขอให้ลูกให้หลานปังๆเด้อปู่เด้อ สิได้ไปอนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์ ซอยสร้างปู่เวส
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลัก
ปางประท่านโชคประท่านทรัพย์ ให้เสร็จสิ้นลุล่วง ตามนิมิตหมายครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
เฮามาลุ้นๆนำกันครับ เอ ซี ทั้งช่องครับ
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก สี่เก้าหนึ่งสี่เก้าหนึ่งฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสี่เก้าหนึ่ง สี่
เฮามาลุ้นกันครับ เอ ซี ทั้งช่องครับ เพจเงินเทวดาพารวยครับช่อง YouTube แต่ช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเอฟ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
ซีทั้งช่องครับ สาธุเด้อองค์ปู่องค์ย่า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองและหลักที่สี่ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวหลักหน่วยคือผู้แทนกระทรวงการคลัง
เมื่อนี้ลูกหลาน ขอโชค ขอลาภ ก็ขอให้ปังๆกันยกช่องเด้อปู่เด้
นางกับและพัฒนาระบบงบประมาณกรมบัญชีกลาง
อ องค์ปู่นิลการ ณวัดป่าไตรศิลา
และหลักสิบ
นาทีพร้อมทั้งองค์ญาธาตุ
คือรองศาสตราจารย์ดรไพรัตน์มาประณีต
เลขญาธาตุกับเลขปู่
หัวหน้าภาควิชาสังคมวิทยาคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิ
ตรงกันเลยครับงวดนี้ครับเอฟ ซี ทั้งช่องครับ เฮามาลุ้นๆกันครับ
ค่ะ
เอฟ ซี ทั้งช่องครับ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เลขท้ายสองตัว สาธุเด้อองค์ปู่องค์ย่าครับสาธุ ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเพจเงินเทวดาพารวย ปังๆกันยกช่องเด้อปู่เด้อ ขอประท่านโชคประท่านทรัพย์ให้ลูกให้หลาน ซอยพระอาจารย์สร้างปู่เวทปางประท่านโชคประท่านทรัพย์ประท่านพร เฮามาลุ้นกันครับ เอ ซี ทั้งช่องครับ
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขที่ออก หนึ่ง หก
หนึ่งหก
หนึ่ง
หนึ่งหก เอฟ ซี ทั้งช่องครับหนึ่งหก
เลขท้ายสองตัว
เอฟ ซี ทั้งช่องครับหนึ่งหกมาแล้วครับ
งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขที่ออก
เอฟซีทั้งช่องครับหนึ่งหก องค์ปูนิลการพร้อมกับญาธาตุประท่านโชคประท่านทรัพย์ครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับหนึ่งหก
สองรางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วนะคะ
ตรง ตรงเอฟซีทั้งช่องครับหนึ่งหกครับ
ต่อไปจะ
รุ่นบนน้ำกันครับเอฟซี
ออกรางวัลที่หนึ่ง
ทั้งช่องครับ
มีเงินรางวัลรางวัลจะออกรางวัลที่หนึ่ง เปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากและเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอให้ผู้รับซื้อรางวัลทำการตรวจพิสูจน์สลากตามขั้นตอนอย่างครบถ้วนและรอบคอบนะคะ พร้อมทั้งบันทึกรายละเอียดและหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อไว้หลังสลากโดยให้ผู้ขอรับรางวัลลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วมือไว้เพื่อเป็นหลักฐานทั้งนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมี แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนายวรวิทย์ยาวแสงผู้อำนวยการศูนย์บริการประชาชน
หลายคณาจารย์มากๆพร้อมทั้งเลขแอดมินนำ
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
พร้อมทั้งองค์ปูนิรการ สาธุเด้ อองค์ปูองค์ยาเอ่ย สามหกหกสาม สี่หกหกสี่หนึ่งห้าห้าหนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก
มาเด้อปูเด้อ สาธุเด้อปูเด้อมาเด้อปูเด้อ
เลขที่ออก เก้าสองสองหกศูนย์ห้า เก้าสองสองหกศูนย์ห้า ไฟครั้งที่หนึ่ง
โอ้ ย เอฟ ซี ทั้งช่องครับก็บอกว่าหกหนึ่งห้า
งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับว่า
เอฟ ซี ทั้งช่องครับปูประท่านโชคประท่านทรัพย์ให้เฮาครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ
มาดูที่
ปูเริ่มลดแต้มแล้ว เอฟ ซี ทั้งช่องครับ
ห้า ด้วยกัน
ปูเริ่มลดแต้มแล้วครับ
ที่หนึ่ง เลขที่ออกสี่เก้าสามสามศูนย์สี่ ครั้งที่สอง
เลขปูองค์นิลการ
สอง สอง
หกหนึ่งห้า
ครั้งที่สามหนึ่ง
ออกหกศูนย์ห้าครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ แต่
สี่
เลขแอดมินเข้าตรงๆบนและล่างครับ
สี่ศูนย์
เอฟ ซี ทั้งช่องครับ
ครั้งที่ห้า
ปังๆมันๆได้รวยครับ
ศูนย์สอง
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม
รางวัลเลขหน้า สามตัวมีสองรางวัลนะครับครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกแปด
เพื่อเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเฮายังบ่ทันได้มีสูตรคำนวณ หรือยังเคว้งคว้าง
เจ็ด แปดหก
ที่บ่มี
ครั้งที่สองรางวัลเลขท้ายสามตัวมีสองรางวัลด้วยกันนะครับครั้งที่หนึ่งเก้าสี่เจ็ดเก้าสี่เจ็ด
มีโตสิลงทุน เข้ามาเป็น ครอบครัวเดียวกันครับเอฟ
ครั้งที่สองสี่เก้าหนึ่ง
ซี ทั้งช่องครับ ช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
สี่เก้าหนึ่ง
หวังว่าพี่น้อง
รางวัลเลขท้ายสองตัวมีหนึ่งรางวัลเลขที่ออกคือหนึ่งหก
สิมีโชคมีลาภ ยกห้อง
หนึ่งหกครับ
เหมือนงวดนี้ครับ เอฟซี
และรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเลขที่ออก
ทั้งช่องครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม
เก้าสองสอง
ฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อไปที่แอดมินลง
หกศูนย์ห้า ฟังอีกครั้งนะครับเก้าสองสองหกศูนย์
ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่อง
ต้องขอแสดงความยินดีกับ
มีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัย
ที่ผู้โชคดีที่ติดตาม
นึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดสมมุ่งมั่นปรารถนา
นี้ขึ้นอยู่กับ เป็นประธานกรรมการ
ครอบครัวอบอุ่นสวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ
สำนักงานคณะกรรมการนโยบาย